สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูมุกในหัวข้อการสร้างภาพปะติดนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมีกิจกรรมเสริมก็คือ ฉีกตัดเป็นรูปสัตว์ฉบับหนังสือพิมพ์ เดี๋ยวเราค่อยมาทำหลังจากเรียนในบทเรียนนี้เสร็จนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าภาพปะติดคืออะไร ภาพปะติดคือกิจกรรมศิลปะนะคะ ที่กระทำผ่านการฉีกหรือว่าการตัดกระดาษสีหรือว่าเศษวัสดุก็ได้นะคะนำไปทากาวแล้วนำไปติดลงบนกระดาษอีกชั้นหนึ่งนะคะทำให้เกิดเป็นภาพหรือว่ารูปร่างต่างๆตามจินตนาการนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะมีประโยชน์มากเลย เพราะจะช่วยให้เด็กๆเนี่ยมีกล้ามเนื้อมือที่แข็งแรง และสามารถบังคับกล้ามเนื้อมือไปในทิศทางต่างๆได้อย่างคล่องแคล่วเลยค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของกิจกรรมภาพปะติดของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนพร้านีลวัชระค่ะ การสร้างภาพปะติดนะคะมี 2 วิธี วิธีแรกเลยคือการฉีกค่ะ การฉีกนะคะเป็นการทำให้ขาดหรือว่าแยกออกจากกันโดยใช้มือนั่นเองค่ะ วิธีที่ 2 คือการตัดนะคะ ก็คือทำให้ขาดหรือว่าแยกออกจากกันโดยใช้กรรไกรนั่นเองค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างภาพปะติดค่ะ อย่างแรกเลยสิ่งที่สำคัญมากคือกระดาษสีหรือว่ากระดาษเหลือใช้หรือว่ากระดาษอะไรก็ตามนะคะ สามารถนำมาฉีกหรือว่าตัดได้ค่ะ อย่างที่2คือกาว อาจจะใช้กาวชนิดน้ำหรือว่ากาวชนิดแท่งก็ได้ แต่คุณครูมุกอยากแนะนำให้ใช้กาวชนิดแท่งมากกว่านะคะ เพราะว่าจะลดการเลอะมือนะคะ แล้วก็ลดความสกปรกบนชิ้นงานได้ด้วยค่ะ ชิ้นที่3คือกรรไกร ถ้านักเรียนคนไหนใช้วิธีการตัดนะคะ ก็จะต้องใช้กรรไกรเป็นอุปกรณ์ในการทำนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะเรามาเข้าสู่กิจกรรมฉีกตัดเป็นรูปสัตว์ฉบับหนังสือพิมพ์กันค่ะ อย่างแรกเลยเราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ อุปกรณ์อย่างแรกก็คือกระดาษสี อย่างที่2คือกระดาษหนังสือพิมพ์ หรือว่ากระดาษรีไซเคิลหรือกระดาษเหลือใช้อื่นๆก็ได้ค่ะ อย่างที่3ค่ะกาว อย่างที่4กรรไกร อย่างที่5ดินสอค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะต้องมาจินตนาการก่อนค่ะว่าเราจะเอาสัตว์ชนิดไหน อย่างของคุณครูมุกนะคะ ก็เลือกมาหลายชนิดเลย แต่สิ่งที่คุณครูมุกตัดสินใจก็คือ ภาพน้องแมวค่ะ เราอาจจะไม่ได้ทำภาพน้องแมวแบบนี้ก็ได้นะคะ เราอาจจะใช้น้องแมวมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะ เป็นแบบวิดีโอค่ะ
ค่ะเราก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีดินสอ กรรไกร กาว แล้วก็กระดาษสีนะคะ ส่วนนี้กระดาษหนังสือพิมพ์ที่คุณครูให้เตรียม ถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ให้นำกระดาษเหลือใช้นะคะนำมาใช้แทนกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ วิธีทำนะคะ ให้หยิบกระดาษใช้กระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยหรือว่ากระดาษเหลือใช้เป็นหลักนะคะ ในการทำเป็นรูปร่างสัตว์นะคะ โดยคุณครูก็จะร่าง สมมติว่าคุณครูใช้ภาพแมว คุณครูก็จะร่างภาพหน้าน้องแมวเหมียวไว้ก่อน ลงไปในกระดาษเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ใช้กรรไกรตัดค่ะ หรือใครจะฉีกก็ได้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าน้องแมวเหมียวแล้วนะคะ เสร็จแล้วเรามาลองดูชุดกันดีกว่าค่ะ ชุดนะคะเราก็วาดลงไปเลย สมมุติว่าคุณครูจะใช้ชุดสี ฟ้า เราก็มาวาดภาพชุดลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดเหมือนเดิม เสร็จแล้วนะคะ ให้เราใช้กาวทาลงแล้วแปะลงบนกระดาษค่ะ คุณครูนะคะจะใช้กาวแท่งนะคะในการทานะคะ เพราะว่ากาวแท่งเนี่ยจะสะดวกมากกว่ากาวน้ำนะคะ แล้วก็จะไม่เลอะมือด้วย เสร็จแล้วก็แปะลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็แปะชุดลงไป นี่นะคะเราก็จะได้ หน้าแมวเหมียวกับชุดแล้ว ทีนี้เรามาทำแขนน้องแมวกันดีกว่าค่ะ แล้วก็กางแขนน้องแมวนะคะ มันลงไปเลย เราก็ใช้กรรไกรตัดเหมือนเดิมนะคะ หรือใครอยากฉีกก็ได้เลยค่ะ ทีนี้ค่ะเราก็ได้แขนน้องแมวเหมียวนะคะ แต่ว่าเราจะยังไม่แปะนะคะ เพราะว่าเราจะให้แขนน้องแมวเนี่ยเอาไว้ถือช่อดอกไม้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาทำดอกไม้กันเพิ่มค่ะ ดอกไม้นะคะ คุณครูจะเลือกใช้สีเหลืองนะคะ คุณครูจะ วาดไว้ก่อนแล้วก็ค่อยฉีกค่ะ สมมติว่าคุณครูวาดเป็นดอกทิวลิปนะคะ แล้วก็มาฉีกกันเลย อาจจะฉีกให้เป็นรูปร่างนั้นเลยก็ได้นะคะ เราก็ฉีกได้ดอกไม้หนึ่งดอกแล้ว เรามาฉีกดอกที่สองกันดีกว่าค่ะ วาดดอกไม้เพิ่มลงไปเลย ได้ดอกที่สองแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาใช้สีส้ม เป็นสีดอกไม้อีกดอกหนึ่งค่ะ ก็วาดลงไปเลย ได้ดอกไม้อีกดอกหนึ่งแล้วนะคะ ทีนี้เรามาทำก้านกันดีกว่าค่ะ ก้านนะคะ คุณครูก็จะใช้กรรไกร เสร็จแล้วนะคะ เราก็แปะก้านลงไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทากาวที่ดอกไม้แล้วก็แปะไปเลยค่ะ แล้วเราก็แปะมือทับไปเป็นสิ่งสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้มือน้องเนี่ยเขาถือ ดอกไม้นั่นเองทากาวลงไปเลยค่ะ ทีนี้นะคะตรงหูค่ะ คุณครูก็อยากให้น้องเขาเนี่ยมีหูสีฟ้าเป็นโบนั่นเอง คุณครูก็จะตัดเป็นรูปโบนะคะ ทีนี้เรามาทำวาดเป็นรูปกระตากันดีกว่าค่ะ เราก็ตัดรูปกระตาเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตกแต่ง เพิ่มเติมนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ หรือเราอาจจะตกแต่งเป็นจุดๆเล็กๆเพิ่มเติมก็ได้นะคะ คุณครูจะใช้สีเขียว ฉีก ตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ ค่ะ เท่านี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ผลงานเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
เป็นไงกันบ้างคะ การทำภาพปะติดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนคนไหนทำแล้วอย่าลืมถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ